บล็อกเสาอากาศแม็ก
เท่าไหร่พี่
30,000พร้อมกล่อง เฮ้ยไม่ใช่พร้อมกล่องดิกล่องอันนี้ไม่มีกล่อง30,000
ไม่มีของเลยพี่ ผมต่อคำหนึ่ง15,000แล้วกันครับ
โอ้ต่ออย่างนี้น้องคุณแปลงนู้นแล้ว เอาไป 20,000ฮะ
ขายเลย ขายเลย
15,000ได้เยอะอยู่นะ
เออ
โอ้อันนี้ก็ยุอะไรเนี่ย
ต้อง 15,000นะใช่
15,000แบ่งๆกัน
ใช่เนาะน้องใดเนาะ
15,000 มันได้แล้วพี่จ๋าราคานี้
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเอา 29,000ยุอะไรเนี่ย
ขายเถอะ ได้ราคาแล้วพี่ตา
ไม่เอา29,000
กำไรแล้วสับ
ฮะ
เอาเลยเอาเลย
ไม่เอา
ได้ 15,000
ขาดทุน
เอา
จะโดนได้ยังไง15,000เปิด30,000ต่อ15,000อันนี้ก็ยุจังไม่มีที่ไปที่ไหนกันเหรอทางนู้นไปเล่นกันนู้นอ่ะ
โดนแล้วเราก็สับ้ไปซื้อองค์อื่นไงทำกำไรองค์อื่นไง
โดนแล วโอ้ใช่หมุนไงหมุนไปก่อน
ใช่ใช่
โอ้
เร็วเลยนะเนี่ยสับนิดเร็วเลยนะ
ใช่สับเลย
ไม่พี่จ๋าไม่ต้องโพสเสีย
ฮะ
เอาเลย
เวลาโพส
ใช่
ให้โพสเสียเวลาโพสต์ตอบลูกค้าอะไร
สับก่อน
เสียเวลา
สับเลย
เดี๋ยวเอาไปหมุน
ต่อนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เอาขายไป
ครับบัญชีเดิมนะพี่จ๋า
แล้วเนี้ย
ไม่เอาเดี๋ยวก่อนครับ
เอาเดียว
ครับ ขอบคุณมากครับ
อย่าคิดมากพี่จ๋าอย่าคิดมาก
เดี๋ยวเอาเลขบัญชีทิ้งไว้นะเดี๋ยวโอนค่าแชร์ให้
เนี่ยไม่ต้องตอบแชทด้วยจ้ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่แป๊บ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ กองเชียร์มรณะ